สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสรุปประเด็นเรื่องของ Nestle ถูกสั่งห้ามขายเนสกาแฟแล้วก็ห้ามผลิตเนสกาแฟในไทยให้ฟังกันนะครับต้องเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับว่า Nestle เนี่ยเขาร่วมทุนกับบริษัทกับตระกูลมหากิจสิรินะครับในการตั้งบริษัทหนึ่งขึ้นมาชื่อย่อว่า QCP นะครับ QCP เนี่ยเป็นการร่วมทุนกันระหว่าง Nestle เนี่ย 50% แล้วก็ตระกูลมหากิจสิริอีก 50% นะครับโดยบริษัท QCP เนี่ยจะทำหน้าที่ในการผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับของกาแฟ Nestle เนี่ยในไทยนะครับแต่ว่าในช่วงปลายปี 2567 เนี่ย Nestle เนี่ยเขาได้แจ้งนะครับว่าเขาจะยกเลิกสัญญาฉบับนี้นะครับก็คือเหมือนกับว่าหลังจากปี 68 ไปเนี่ยการที่เขาจะจัดจำหน่ายแล้วก็ผลิตกาแฟเนี่ยผ่านทาง QCP นะครับจะไม่มีอีกแล้วนะครับก็หมายความว่าบริษัท QCP เนี่ยที่ถูกก่อตั้งโดย Nestle แล้วก็ตระกูลมหากิจสิริเนี่ยก็จะถูกยกเลิกไปนะครับแต่ว่าการยกเลิกครั้งนี้นำมาซึ่งความไม่พอใจของตระกูลมหากิจสิรินะครับเนื่องด้วยที่แบบว่าเขาไปมีการฟ้องร้องต่อศาลนะครับเพื่อให้ศาลคุ้มครองชั่วคราวไม่ให้การยกเลิกสัญญาตัวนี้มันเกิดขึ้นนะครับโดย ตระกูลมหากิจสิริเนี่ยเขาก็ฟ้องแล้วก็ศาลก็มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวนะครับไม่ให้ Nestle เนี่ยทำการยกเลิกสัญญากับในส่วนของตระกูลมหากิจสิรินะครับแต่ว่ามันยังไม่จบนะแล้วก็ศาลเนี่ยก็มีการสั่งคุ้มครองชั่วคราวในกรณีที่ว่าไม่ให้ Nestle เนี่ยขายหรือจัดจำหน่ายกาแฟในไทยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่เราอ่านอยู่เนี่ย Nestle ยังไม่ได้ทำการที่จะ เรียกว่า ก็คือเคารพคำสั่งศาลแหละแต่ว่าเขาก็ยังแบบยื่นอุทธรณ์นะครับแล้วก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าจะมีการแก้ไขยังไงต่อนะครับซึ่งการที่ ตอนนี้ศาลสั่งคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยไม่ให้จัดจำหน่ายแล้วก็ผลิตกาแฟเนสกาแฟในไทยเนี่ยมันทำให้เหมือนกับว่า Nestle เขาก็ออกมาชี้แจงนะว่าเขาจะไม่สามารถแบบว่าส่งพวกแบบ product พวกนี้ไปยังแบบผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆได้ครับซึ่งเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับคือด้วยความที่ว่ามันก็หลายมุมมองนะคือ Nestle เนี่ยเขาก็ตอนแรกก็มีข่าวว่า Nestle เนี่ยเขาต้องการจะ ไอ้ QCP เนี่ยมัน 50-50 ใช่ไหม Nestle เขาต้องการจะขอ take over นะครับก็คือเขาจะขอซื้อต่อเลยก็คือเหมือนกับว่าจะไม่ joint venture แล้วคือจะไม่ร่วมทุนแล้วแหละแต่ว่าอะไรก็ตามในตระกูลมหากิจสิริก็เหมือนรู้สึกว่าอาจจะรู้สึกไม่แฟร์ครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันนะครับว่า เนื้อหาแล้วก็ข้อเท็จจริงต่างๆจะเป็นยังไงนะครับก็ตอนนี้ก็คือก็มีทั้งสองฝั่งอะว่าแบบใครมองมุมไหนยังไงนะครับเดี๋ยวไว้รอดูกัน EP หน้านะครับ EP นี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ